ใจพี่น้อง <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้วมาบัดที่นี่บ่โอ้ยหนึ่งปลานิ่นยักษ์ เลิศสเมนต์อันนี้เต็มถาดอีกแล้ว <laughs> ยายชมภูของแท้ต้องมีแต่แนวใหญ่ๆ <laughs> บอละสแมนแตน come on come join me everyone เดี๋ยวหาเก้าอี้นั่งก่อน เบิ่งเอา เลิศสแมนแตนเลยหิมะอายขึ้นหวน หวน มีผัก มีปลานิ่นน้ำจิ้มซีฟู้ดเลิศสแมนแตนมีเห็ดพร้อม Have mushroom, have vegetable, have uh fish, have seafood sauce and have pumpkin. Come on, come enjoy me everyone. Come on, come on. น้องเอ๋ยกินข้าว ไอโคโคก <laughs> ไอโคโคกน้องเอ๋ยกินข้าว come on ลูกละ ไอโคโคกลูกสาวกาบได้หิมะบาดที่นี่ลืมสวัสดี สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขูสุคน Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. Come enjoy me. Come on, come on. เลือดแม่นแต่จกเข่ากันเบ้า
อืมปาดนึ่งกะ
ปลานึ่งลูกละกินปลานึ่งกินผักจะได้หายไข้เร็วๆน้องไทยเป็นไข่ เป็นไข่เจ็บข้อไอสืบขี้มูกกึกกึกอยู่ เป่าคาถามหานิยม เพียงให้แฟนคลับหักแฟนคลับหลง เพียง Blow wish to everyone, make everyone love me. This for my daughter. อืมมาเอาลูกตักเอาเลยลูกเอาจอนตักเอาปลานี่ลูกละ
อืม
ฮ้อนฮ้อนนะแต่มันล้ำนะพลยะเพิ่งมายะเซ็ตใหม่ๆนี่ก็เอาเอาซ่อมมาแม่จะเอานี่ฮึ นี่ก็อาจารย์มายกมายกมา โอ้โห เอาเฮ็ดก็ลูก
อ้าว
นี่เฮ็ดอ่ะอ่ะ อืม
ชอบเฮด
เห็ดกินนักๆลูกละได้หายไข้นี่ก็ให้มาอ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้บ่แล้ว
อันนี้ปลาเนี่ยเอากับนี่ มาบัดทีนี้ลุย มาโซยเลยโซยเลยจวดจวดเลยบัดทีนี้ เพียง เลือดสเมนแตนเลย
อืม
My husband watching football. มีแต่แนวห่อนๆนี่น้องน้ำจิ้มเนี่ยจำเปะเลยลูกนะจำเปะบ่ อืม แซ่บ อืม
เพชรก่อน
อืมอืม
เพชรก่อนเนี่ย
เผ็ดหน่อยอืม
อืม
อืม อืม หลัง เงาะปลานิลยักษ์ อืม อืม
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนนะบ่แต่มันล้ำเนาะ แม่กระป๋อไปนอกวะเนี่ย พอพาแม่ไปนอกไปซื้อปลาเนี่ย
ค่ะ
ซื้อปลากับซื้อผัก
ก็ซื้อยาให้หน่อย
อือหือซื้อยาให้น้อง อืม น้ำแก้ว ฟักทองหมักน้ำแก้ว อืม หวาน น้ำแก้วหวานลูก น้ำแก้วพัมเข็นอืมเฮ้ย เฮ็ดยังบ่หู อืมเนาะ อันเลิศ อืม เลิศแน่บรอกโคลี อืม เลิศจะไม่แต่ง อืม คล้ายๆเห็ด
อันนี้ขอให้
เห็ดขอน คล้ายๆเห็ดขอนขาวแต่บ่ใช่เห็ดขอนขาวอืม
เห็ดอืม
เห็ดหยังบ่ฮู้
เห็ดนางฟ้าก็
ไม่ใช่ เห็ดหยังบ่ฮู้จำบ่ได้ จำชื่อบ่ได้
เห็ดนางลม
อืม ว่าจะใจไม่กับบ่ฮู้เหมือนกัน อืม เฮ็ดหยังบ่ฮู้ต้องใช้ว่าเฮ็ดนางลมเฮ็ดนางฟ้า บ่ฮู้ชื่อเจ้า
น้องก็บอกว่า
เดาไปเลยอ่ะ อืม
อืมฮู้จักแต่น้องชอบกินเห็ด
อืมมันมึนเลยอย่างมันหรอวะ อืม
เห็นก็เห็ดแบบเนี้ย
อืม อืม เหมาะ เลิศ อืมเลิศเหมือนกันเลย
น้ำจิ้มไม่อร่อยอ่ะ
จิ้มน้ำอะไรบ้างจิ้มซีฟู้ดนะลูกหม้อมันจะเผ็ดนักเนี่ยเผ็ดมาให้บ่ดีเนี่ย อืม ตอนแรกที่เฮ็ดอันปลาแดกบองแล้วน้องชายบ่กินอืม ก็เลยเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดอืมบ่
นี่
อืม
อ่า เขาห้องอย่างก็กับทัว
ถั่ว ถั่วดินปน อืม แม่ใส่ถั่วดินปนไปอืม มันเหมาะนะมันออกมันๆไงลูก ระวังก้างนะ
โอ้
อืม
ต้องรักซ้ายตัว
อืมต้องรักษาเอาไปเถอะเหมาะ อืม เอาเอาก้าง
ห้องก็
ก้างมันใจห่อน อืม นี่นี่น้อง ข้างบนลูก ก้างมันใหญ่เอาออกง่ายอยู่ อืม
น้องชอบกินต้องรักซ้ายมัน
อือ เลิศแซ่บ แซ่บคักอืมพูดอะเข้าไอขึ้นหวนหวน แม่เหมือนไปปั้นนะลูกยังบ่ทันได้เหมือนอยู่ บ่ บ่เข่าไหม ข้าวหอมมะลินะนี่นะ อืมเนาะ อู้ รู้สึกเหมือนกัน น้องเอาเนื้อไปก็ลูกนี่
ต้องมีแล้ว
จ้ะ
อืม ดูเฮ็ดน้องเลย
ม้วนหรอบ่ อืม ทีมตัวข่อยชนะเมื่อวาน Yesterday ฟุตบอล My team win อืม อืมเลิศเลิศเลิศ สิดูดกลางโซ่ได้ปะ เลิศสนใจ การที่มันเป็นเลือดมันแปลกบ่เห็นบ่ เลือดติด อืม การที่มันเป็นเลือดมันแปลกบ่เห็นบ่ เลือดติด อืม So good. เลือดสมันใจนี่ พวกแบบนี้กี่โมงนะลูกละ ครบเก้าเหรอ
เก้าโมงปลาย
เก้าโมงไปจ้ะ พาปิดจมูกไปตัวนี้ปิด พาปิดจมูกไปตัว เดี๋ยวไปไอใส่เปิ้ล ข้าวก็ลูก
ยังบ่หมดเลย
อืม เลิศ กินมันกัน กินหนักๆหน่อยหายเร็วๆ เราจะไม่ได้เลยกินห่อนหางมันเลยบอก Eat fish tail. อืม So good, so good, so good. อืมเลิศสมใจเลยเอาให้มันก็ลูกอืมอ่ะ
พอแล้ว
อืมเนี่ยอืมเนาะอืมลืมลืมลืมผักบัวอืม Spring onion, spring onion. อืมหวานกล้วยกล้วยอืมบังพวกเจ้ามองไม่เห็นหัวปลา Fish head. Going to eat fish head. เพราะไงเบิ่งเบิ่งบอลบ่เชียร์บอลได้มื้อนี้เพราะทีมเพิ่นชนะเมื่อวานนี่ไงอืมเบิ่งแบบ relax ไงอืมทีมเพิ่นเมื่อวานนี่
ยังเตะในสนามตัว
อือ That talking my husband today. Him just take easy relax for watching football. Yesterday him do my team play him <laughs> exciting. <laughs> อืม วันไหนน้องนั้นยุดน้องวันพุธหรือวันศุกร์วันพุธหรือวันอังคาร
วันพุธ
พาแม่ไปสปริงวิล ไปสปริงวิลกันฮะ
หยุดพุธศุกร์
อือฮึไปเซิร์ฟเซิร์ฟสปริงวิล
ถ้าไปซื้ออะไรปูเด้
อือฮึ
ปูที่เขาไปดูได้
อือฮึ ปูยักษ์น่ะ มันจะมีผมก็บ่
ต้องจะกินก้านหมู
อืม อืม ใจหมดแล้ว
ตรงนี้
อืม ปูยักษ์เนี่ยก็ ปูยักษ์ทาโร่
ว่าไปซาปาละ
<laughs> แฟนคลับบอกแม่ แม่ก็บอกหูแฟนคลับว่าให้แม่กินปูยักษ์ ทาโร่อย่างปูอย่างหู แม่ก็จำซื้อไปได้อืม เดี๋ยวน้องไทยว่างก่อน อาทิตย์หน้าก็หายไข่พอดีมั้ง อืม
แล้วก็หายกัน
อืม หายไข่ก็
จะหายแล้วเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นแค่
อืม
ไอน้อยนึงแล้วก็น้ำมูกอันนั้น มันมีไข้
หายไข่กับไปเทียบเทียบกับแม่ได้แล้ว
ขนาดเป็นไข้ยังไปเอวเลย
เจ็บเจ็บมา เจ็บเจ็บ มาขับเกือบเข้าป่าบังนัด ผู้หญิงแลนไลกับผู้ชายแลนลัด หมาวิ่งเขาลัดเลยประได้ใส่เกือบนั่นเคยได้ยินเพลงนี้ก็ เป็นสมัยแม่เป็นสาว
นานแล้ว
นั่น <laughs> ก็มีแม่อยากเป็นสาวจ้ะ สาวได้สาวเอาอ่ะอืม แซ่บ แซ่บก็ไปถึงสวง อืม เผ็ดน้ำพริกเผ็ด กินไปกินมาเผ็ด ตาปลา อืม ตาปลามันมันมันเลยบอก นั่นชอบกินตาปลาอย่าง ตาปลาทู
ตอนนี้อากาศปานนี้นี่
ปลานี้น่ะหรอ เสียใจแม่กินแล้ว
น้องอิ่มแล้ว
อือหือ กินข้าวปั้นเดียวหน่อยกันลูก กินน้อยแต่ไปลูกละ
น้องอิ่มแล้ว
กินหนักๆกินข้าวหนักๆนะแข็งแรงยังแม่วะ แม่จะห้าสิบแล้วแม่ยังแข็งแรงอยู่แม่กินข้าวหนักไหมอืม
น้องอยากน้องอยากกินอย่างหวานหวาน
อืม ไอ้ ยังก็อัน ส้มเขียวหวานแล้วลูก
น้อ
อืมแม่ลืมซื้อเพชรเซมอนมา
ง มันอยากกินเค้ก
ไม่ซื้อเค้กแล้วแม่ลืมแม่ไปยืนกระป๋อแล้วเพราะว่าจะเอาก็เค้กเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปซื้อไปซื้อปลาก่อนกลับมาจะซื้อ ไปซื้อปลาแล้วไปซื้อยาให้น้อง ลืมแล้วนะอืมซื้อพักซื้ออย่างลืมแล้วไปซื้อหลายอย่างนะ ลืมเค้กแล้วมาถึงบ้านแล้ว เอ้าลืมเค้ก วันพรุ่งก่อนนี่
แต่คือน้องกลับมาเอามากินช็อกโกแลต
กะ ช็อกโกแลตแม่เต็มตู้ข้างหลังอย่างบอกมากิน
น้องเอาไอติมแถมไปถุงหนึ่ง
อืม ไม่เอาแช่ช่องฟิตไว้ช็อกโกแลตนะอืม
น้องหันแล้ว
เต็มแพ็ค
น้องไปดูแต่คืน
เต็มแพ็คเลย